ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอนำท่านผู้ฟัง ติดตามรับฟังเรื่องราวแห่งคติธรรมสอนใจ ในรายการ เรื่องเล่าจากนาคหลวง โดยพันโทไพโรจน์ พนารินทร์ อดีตสามเณรปริญญาธรรมเก้าประโยค แห่งวัดชนะสงคราม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน เรื่องเล่าในวันนี้อาจจะเป็นพิเศษนะครับไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับธรรมะแต่ว่าเป็นเกร็ดประวัติศาสตร์เล็กๆน้อยๆคือในช่วงนี้หลายท่านก็คงจะเห็นนักมวยไทยชกกับฝรั่งนะมีการจัดไทยไฟท์ นะชกกับฝรั่งเป็นประจำ แล้วก็มวยไทยที่ไปชกมีชื่อมีเสียงในต่างประเทศ บัวขาวปอประมุขนะเป็นแชมป์เควันที่ญี่ปุ่น ดังว่างั้นเถอะ ที่จริงเรื่องที่ฝรั่งมาชกมวยกับคนไทยเนี่ยเคยมีมาแล้วนะครับ เคยมีฝรั่งมาพนันมวยหน้าพระที่นั่ง คือมาท้าชก ต่อหน้าพระพักตร์ต่อหน้าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยสมัยรัชกาลที่หนึ่งท่านผู้ฟัง คือเรื่องนี้เกิดเมื่อปีประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นปีที่เจ็ดในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก นะครับ ในพงศาวดารนี่ท่านเขียนไว้เลยนะผมผมจะขออนุญาตอ่านให้ฟัง <laughs> เป็นภาษาเก่า แต่ก็ฟังเข้าใจ นะครับ ลุศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คือ สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ปีวอกสำริดศก มีกำปั่นฝรั่งเศสเข้ามาถึงพระนครลำหนึ่ง ฝรั่งซึ่งเป็นนายกำปั่นพี่น้องสองคน และน้องชายนั้นเป็นคนมวยมีฝีมือ เที่ยวพนันชกมวยมาเป็นหลายเมืองแล้ว ครั้นเข้ามาถึงพระนครแล้วจึงบอกให้ล่ามกราบเรียนเจ้าพระยาพระคลังว่า จะขอชกพนันมวยกับคนไทยในพระนครนี้ เจ้าพระยาพระคลังจึงกราบบังคมทูลพระกรุณาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงทราบ จึงมีพระราชโองการดำรัสปรึกษาสมเด็จพระอนุราชาธิราชเจ้า กราบทูลว่า ครั้นจะมิแต่งคนมวยออกต่อสู้ด้วยฝรั่ง ฝรั่งเป็นคนต่างประเทศก็จะดูหมิ่นว่าพระนครนี้หาคนมวยดีไปต่อสู้ไม่ได้ ก็จะเสื่อมเสียพระเกียรติยศปรากฏไปทั่วนานาประเทศทั้งปวง ข้าพระพุทธเจ้า ขอรับแต่งคนมวยที่มีฝีมือออกต่อสู้กับฝรั่งเอาชัยชนะให้จงได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ทรงเห็นชอบด้วย จึงดำรัสให้เจ้าพระยาพระคลังบอกแก่ฝรั่งรับพนันชกมวยกันวางเดิมพันเป็นเงินห้าสิบชั่ง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรจัดให้หมื่นผลาน ผู้หนึ่งเป็นทนายเลือกในพระราชวังหน้า รูปกายล่ำสัน ฝีมือดีกว่านักมวยทั้งสิ้นทั้งนั้น จึงดำรัสให้ปลูกพลับพลาใกล้โรงละครฝ่ายตะวันตกณวัดพระศรีรัตนศาสดารามตั้งสนามมวยที่นั่น ครั้นถึงวันกำหนดชกมวยพนันกับฝรั่ง จึงมีพระราชบัณฑูรรับสั่งให้แต่งตัวหมื่นผลานเอาน้ำมันว่านอันอยู่คงกระพันชโลมตัวทั้งกายให้ขึ้นคอคนลงมายังพระบรมมหาราชวัง ฝ่ายฝรั่งเศสนายกำปั่นทั้งสองคนพี่น้องกับพรรคพวกบ่าวไพร่ ก็ขึ้นมาพร้อมที่สนามมวยในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองพระองค์ก็เสด็จพระราชดำเนินขึ้นพลับพลาทอดพระเนตรพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ข้าทูลละอองธุลีพระบาทผู้ใหญ่ผู้น้อยทั้งปวง จึงให้เอาเส้นเชือกขึงรอบสนาม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเสด็จสถิตบนพลับพลาชั้นลด ที่สองเตรียมพระองค์คอยถี่อยู่ดำรัสให้พวกทนายเลือกทั้งพระบรมมหาราชวังพระราชพระบวรราชวังเตรียมอยู่พร้อมกัน จะหมื่นผลานกับคู่มวยก็เข้ามากราบถวายบังคมในกลางสนาม และยืนขึ้นตั้งท่าเข้าชกกัน และฝรั่งนั้นล้วงมือจะจับหักกระดูกไหปลาล้าหมื่นผลาน หมื่นผลานยกมือขึ้นกันและชกพลางถอยพลาง ฝรั่งถูกต้องหมัดมิได้ฟกช้ำ ตั้งแต่ท่าล้วงอย่างเดียว หมื่นผลานก็ถอยพลางชกพลาง ฝรั่งจะจับหมื่นผลานไม่ได้ ฝรั่งพี่ชายเห็นดังนั้นจึงลุกเข้าไปผลักหมื่นผลานไม่ให้ถอยหนี จะให้น้องชายหักไหปลาล้า สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกรมพระราชวังบวรทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงพระพิโรธดำรัสว่าเล่นชกพนันกันก็ตัวต่อตัว ไฉนจึงช่วยกันชกเป็นสองคนเล่า จึงเสด็จลงจากพระพลาโดยเร็วยกพระบาทถีบเอาฝรั่งพี่ชายล้มลง ขณะนั้นพวกทนายเลือกก็วิ่งกรูกันเข้าชกต่อยปะเตะถีบทุบท้องฝรั่งทั้งสองคน พี่น้องเจ็บป่วยเป็นสาหัส แล้วลากออกไปจากสนามมวย บ่าวไพร่ฝรั่งก็เข้าแบกหามนายลงไปยังเรือกำปั่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงดำรัสรับสั่งพระราชทานหมอนวดหมอยาให้ลงไปรักษาฝรั่งทั้งสองหายป่วยแล้ว ก็บอกล่ามให้กราบเรียนเจ้าพระยาพระคลังให้ช่วยกราบทูลถวายบังคมลาแล้วถอยกำปั่นเลื่อนลงไปจากพระนคร ออกจากปากน้ำสิงห์สมุทรปราการตกถึงท้องทะเลใหญ่แล้วใช้ใบไป ครับนี่ก็เป็นเรื่อง ประวัติเรื่องราวสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ที่ฝรั่งมาท้าชกกับมวยไทย นะครับแล้วก็เลือกทนายเลือกทนายเลือกก็คือทหารนั่นแหละครับทหารที่ถูกเกณฑ์เข้ามาแข็งแรงจะหมื่นผลาญชก ฝรั่งก็จะจ้องจับแต่หักไหปลาร้าอย่างเดียวน่าจะเป็นประมาณถ้าเป็นสมัยนี้เขาเรียกว่า Mixed Martial Art นะ เอ็ม เอ็ม เอ นะ คือต่อสู้ศิลปะผสมทุกอย่างศิลปะการต่อสู้ผสมทุกอย่าง มีมาแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่ง ทุกวันนี้กำลังดังผมก็เลยเอาพงศาวดารประวัติศาสตร์มาเล่าให้กับ ท่านผู้ฟังที่รักได้ฟังกันขอบพระคุณมากครับ